ท่านปรมาจารย์ออฟาวอริสเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ชาวรัสเซีย ชื่อของท่านออกเสียงเป็นภาษารัสเซียว่าอัว ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอ และออกเสียงเป็นภาษาไทยว่าเออ ท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนปัญญานุกูลสำหรับสโลแกนประจำตัวท่านคือ ล้นดีกว่าขาด ท่านเป็นตำนานปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งสำหรับวิชาการต่อสู้ของท่าน ท่านได้คิดค้นขึ้นมาเอง โดยการนำวิชาการต่อสู้หลายชนิดมารวมกัน เป็นต้นว่า มวยไทย มวยลายลาว มวยประดันเสเร มวยเลดเว มวยโตมอย ทินจูสยาม คาราเต้ เทควันโด ยูโด ยิวยิสุ ปัญจศีลัตมวยสากล ชูโต MMA ชุด Boxing กังฟูยงชุน ซี่โกงไทเก๊ก จีดคุนโด โดยท่านได้นำมารวมกันเรียกว่ารัสเซียนบูชิโด โอ้ดูสิ นั่นคือพลังของท่าน โดยท่านได้อ้างอิงหลักสรีรศาสตร์ที่อ้างว่าร่างกายของมนุษย์กว่าครึ่งหนึ่งไม่ใช่ของเรา เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุไว้ว่า ในร่างกายของคนเราประกอบด้วยเซลล์มนุษย์เพียง 43%เท่านั้น ที่เหลือเป็นจุลินทรีย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ดังนั้นในการต่อสู้ของมนุษย์ในกีฬาต่อสู้จะใช้สมรรถภาพในร่างกายของมนุษย์ได้เพียงไม่เกิน 43%เท่านั้นสำหรับวิชาของท่าน ท่านจะชวนจุลินทรีย์ในร่างกายอีก 57%มาร่วมต่อสู้กับท่านให้เป็น 100%โอ้ มันอัศจรรย์จริงๆเลย ดูสิ ท่านปรมาจารย์ออฟาวอริสได้กล่าวต่อไปว่า มีบางท่านพยายามจะชวนจุลินทรีย์ในร่างกายออกมาต่อสู้ด้วย โดยเขาฝึกหนักทั้งกลางวันกลางคืน รวบรวมพลังทั้งหมดในร่างกายออกมาในขณะฝึกซ้อม ถึงขั้นที่ว่ากระสอบพังไป 200 ใบ ผลปรากฏว่า ปัจจุบันเขาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ดูสิ มันสยองจริงๆเลย เมื่อชื่อเสียงของท่านปรมาจารย์อโด่งดังไปทั่วรัสเซีย จึงทำให้ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย3 คน แต่ข่าววงในได้บอกว่า ชายเสื้อดำกับเสื้อขาวเป็นหน้าม้า หลังจากที่ท่านได้ฝึกวิชารัสเซียนบูชิโดมาเป็นเวลานาน และในที่สุด วิชาของท่านก็ได้บรรลุมาถึง วิชาออทีสพิชิตมารซึ่งเป็นวิชาขั้นสูงสุดของท่าน และท่านได้เปลี่ยนชื่อโรงยิมของท่านว่า สันนิบาตยิม สำหรับไฮไลท์และความน่ากลัวของวิชาออทิสพิชิตมารขั้นสูงสุด จะสามารถเรียกคนจำนวนมากมาช่วยคุ้มครองคนที่สำเร็จวิชานี้ แต่ในเบื้องต้นวิชานี้ท่านเรียกว่าวิชาออทิสติกฉีกกะโหลกมาร แต่ต่อมาหมอดูบอกว่าชื่อนี้ไม่เป็นมงคล ท่านปรมาจารย์จึงได้เปลี่ยนมาเป็นออทิสพิชิตมาร จะมาเล่าต่อถึงวิชาขั้นสูงสุดที่ว่าจะสามารถเรียกคนที่ไม่รู้จักมาช่วยเราทำร้ายฝ่ายตรงข้าม นั่นก็คือถ้าใครบรรลุท่าทางออทิสมากเท่าไหร่ วิชานี้ก็จะใช้ได้ผลมากเท่านั้น สมมุติว่าเราสำเร็จวิชานี้ แล้วมีเรื่องชกต่อยกับคนทั่วไปตามย่านชุมชนต่างๆ เมื่อท่านใช้วิชาออทิสขั้นสูงสุดแล้ว และกำลังเพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ายตรงข้าม ก็จะมีคนแถวนั้นมารุมตีฝ่ายตรงข้ามของท่านจนหมอบ แล้วพวกเขาก็จะเดินจากไป พร้อมกับกล่าวว่า ไอ้ห่า ต่อยได้แม้กระทั่งคนพิการ ในปัจจุบันท่านปรมาจารย์อเหลือลูกศิษย์อยู่คนเดียว เนื่องจากอีกสองคนพ่อแม่ได้มาตามกลับบ้านไปแล้ว ท่านได้กล่าวว่า ท่านจะถ่ายทอดวิชาออทิสพิชิตมารให้กับลูกศิษย์คนนี้ เพื่อจะได้เป็นตัวแทนสืบทอดวิชาของท่านต่อไป แต่ตามที่ดูวัยและหน้าตาแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใคร ดูวิชาของท่านสิครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกัน โอ้ แสดงว่าท่านล้นจริงๆ เมื่อมีคนถามท่านถึงท่านปรมาจารย์หุ้นตวนเกียรติแห่งเวียดนาม ท่านปรมาจารย์อบอกว่า ท่านปรมาจารย์หุ้นตวนเกียรติเป็นบ้า เป็นของปลอมและเป็นปรมาจารย์ที่สติไม่สมประกอบ มึงละบ้าบอกออทิสติก เรามาฟังความคิดเห็นของท่านปรมาจารย์เทียนเย่บ้างนะครับ ว่าท่านจะกล่าวว่ายังไงเกี่ยวกับท่านปรมาจารย์ออทิสพิชิตมาร
สวัสดีครับอีพอเย เอาขอถามจักบาทแน่ว่าท่านปรมาจารย์ออทิศพิชิตม่านนี่แม่นของแท้บ่พอ
สำหรับปรมาจารย์ออทิกเนี่ย เอพอเคยเบิ่งเล่า หลายเทียหลายหงแล้ววังทอง แต่ว่าสิบอกว่า จังไรล่ะเพราะว่าคงประเภทเนี่ยเอพอบ่เคยพอ มั่งพิกปกติตั้งแต่ว่าเรื่องจบจากปังย่าโนกุงอ่ะ
แล้วเพิ่นเคยต่อสู้เทิงเวทีบ่พอ
เท่าปังนางสิขึ้นไปให้เขาขาดดิ
แม่นเพิ่นอายุเท่าใดแล้วพอ
68 ปีนี่แล้วอ่ะ คิดว่าประมาณนั่งเนาะ
68บ่ทันเฒ่านี่ล่ะพอ
บ้านมึงเต สำหรับคงไว้68เนาะเป็นไว้ที่บ่หูจักขี่บ่หูจักตกเนาะ หางเทียคิดว่าเจ้าของตกนะบักไรเทียนะขี่จากออกมาเอ้พอเห็นมาหลายคนแล้วเลยล่ะเดี๋ยวนี้ เอาไว้ขนาดนี้เนาะมั่งอยากขี่อยากตกบ่ออกแล้ว
ย่านเล่าขี้แตกเทิงหันบ่พอ
มั่งกาบ่ปังนั่งหลอกลูกหลัง เพราะว่าในชีวิตของมนุษย์มั่งบ่มีผู้ใด อยากสิขี่ข้างขี่แนวปังนั่งหรอกถึงขังไปขี่แตกถึงห้างอะ มันก็ต้องถือว่าเป็นสุดยอดของมนุษย์แล้ววังเถาะ แต่ว่ามั่งกำบ่แน่เนาะเรื่องขี่เรื่องตก เพราะว่าตอนเนี้ยเอ๊ะพ่อปวดขี่คือมาแล้วหลังไงเอาซ้ำนี่ละเนาะไอ้พ่อไปขี่ก่อน
และสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของท่านปรมาจารย์เทียนเย่ขึ้นชกกับนักชกเทควันโดแชมป์ประเทศจีน ท้าวกาดำภาคลาวเอาต่อไปนี่ก็ท่านปรมาจารย์เทียนเย่แหละบุ้ยบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ย ผ่านมา101 7หัวเมี่ยง สำหรับท่านปรมาจารย์ พ่วนแล้ววัดกับนักชกเทควันโดระดับแชมป์มาเลยบ่เบื้องในน้ำมัดของท่าน พ่วนเห็นบ่ท่านตีแต่ละบาทโอ้ย พ่วน นักสู้หัวใจสิงห์เหรอ เบื้องกางเกงนั่นล่ะเว้ยกางเกงมวยไทยเห็นตัว นั่นเห็นบ่ เอาดูลีลาการชกของเทควันโดครับการเตะเนี่ยเหมือนมวยไทย เอาแล้วก็มีเข่าด้วย เอาเนี่ยเห็นบ่โอ้ยท่านปรมาจารย์ถือเตะว่าแต่นี่นั่นเห็นบ่ท่านซูนแล้วมันเถอะ เอา เทควันโดนะแต่เตะไม่เหมือนเทควันโดนะ เอานั่นจ้วงมัดนั่นตัว เอาสำหรับค่าโตของท่านปรมาจารย์เทียนเย่ในครั้งนี้นะครับเนาะ 70,000 หยวนเอาหรือประมาณ 350,000เอานั่นเห็นว่าท่านตีโอ้ย ตายคักๆเทควันโดแล้วเอานั่นเอาใหญ่หูเขาเอานั่น เอาแยกทำไมคณะกรรมการว่านั่นเฮ้อท่านยังบ่ยอมมันเถอะเว้ย ลองเบิ่งซะแล้วกับท่านเทียนเย่ เอาอายุของท่านในขณะนั้น53 ปีนะครับสำหรับไอ้เทควันโดเนี่ย25เอานั่น spin kick แล้วโอ้ย โอ้ยลองบางทีท่านเทียนเย่ทนไหมนะพวกนั้นนะเบิ่งในเพียงนะนั่นเห็นบ่ท่านบ่ลดละความพยายามบันเถาะเอานั่นจ้วงด้วยมัด นั่นโอ้ยเบื่อไปแต่ละบาทอีพอเอ้ย ไอ้หมัดค้อนปอนนั่นแหละเอา บ้านเฮามีหมัดค้อนตอกซิวดิ แต่ว่าท่านปรมาจารย์เอาไถหน้านะเห็นบ่นำขบวนนั่นแหละอันนั้นเอาดูจิตวิญญาณนักสู้ของท่านมันเถอะโอ้ยขนาดล้มแล้วท่านก็สิตีดิเอากรรมการแยก
แยกทำมอ
เอาพะนะว่าเอา เอา
อย่าไปตีของย่ำลม
พนักกรรมการว่า เอาตีกับผู้เฒ่านะครับเนาะเทควันโด ว่าแต่เอ้าหมดยกเดี๋ยว เอาหมดยกแล้วท่านก็สวนแล้วว่าหัน เฮ้ยจังได เว้ยเก็บมันเข่าข้างกระไตน่ะเว้ย สันเถือกัดเพื่อละหัวฟงดงแล้ว เอาเจอ back kick ละท่านเอานั่นทุบมันไปบ่ ท่านทุบหลังน่ะ เอาเทควันโดตีเขาแล้ว เอาตีเขาแล้วโอ้ย เฮ้ยความพยายามของท่านสูงส่งยิ่งนักเอ้าท่านถึกตีเขาแต่หู เอาลองบางที เอาอันนั้นวิซ่าหามขาขาม่านนั่นแหละเอา เบิ้งเบิ้งพวดเห็นบ่จ้วงด้วยมัดน่ะ เอานั่น <laughs> โอ้ยบ่ลมละเฮ้อเป่าปากละบัดนี้ท่านเอาโอ้ยเอา เทควันโดเอาอีหลีดิครับนี่บ่แม่นโซกเล่นดิ เอาเทควันโดนี่จ้วงเต็มที่แล้วโอ้ยเอานั่นเห็นว่าท่านก็เต็มที่คือกันแล้วว่า ทุบไปแต่ละบาทนี่เว้ย ท่านบ่ชนะนอกแล้วท่านสิชนะตายพวดน่ะเอานั่นน่ะเห็นบ่เอานั่นเห็นบ่ ภาษาหยังกับเทควันโด แต่ MMA ท่านก็วัดมาแล้วแม่เนาะนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ เอาว่าจังได๋เทควันโด <laughs> เฮ้อ โอ้ยพอ เป่าปากแล้วเนาะครับเนาะเอานั่นเอามัดสวน เอาสวนอีกแล้ว เฮ้อ เอาตีไปกระเลียมม่วงๆไปแล้วท่านปรมาจารย์เทียนเย่ เอากรรมการแยกออกมาให้สัญญาณชกอีกครั้งหนึ่งเห็นตัว เอาว่าจังไดเทควันโดเอานั่นเฮ้อเอานั่นจ้วงโอ้โหเอานั่นนั่นโอ้โห อีพ่อแม่ดังบึ้มเลยว่างั้น นี่แหละที่บอกว่าท่านทุบเทควันโดกับลูกนี่แหละ นี่เขายังเอิ้นว่าทุบมันเถอะ เอาว่าจังไดว่างั้นเฮ้อ คือจังส่งกอเสียกเหรออีพ่อเอานั่น <laughs> โอ้ เฮ้อ โอ้ย 350,000ไหมเนาะไผสิบ่เอาพ่วนนะเห็นว่า พ่วนนะเห็นว่าโอ้โห เอาตีเขาบ่ถือสิแอแล้วแน่แล้วบัดนี้เอานั่น โว้ยลองเบิ่งซะแล้วนั่น ท่านหายใจก่อนมันเถอะ เรียกพลังลมปราณโอ้ ยถือเตะกันข้อไอ้พ่อไอ้แม่ ดังป้องล่างเลยว่างั้นเอ้าว่าทางนี้กรรมการนับ
5 6 7 8
สู้ไหมสู้ไหมคณะกรรมการว่า
สั่งกูว่าสู้กูว่ากล้ามาจีหรอกยังมาถาม
เอาท่านสู้ต่อนะครับเนาะโอ้โหนักสู้หัวใจสิงกันแล้วเว้ย ท่านผ่านมาหมดแล้วไหมเนาะเอาทั้งเทควันโดทั้งกังฟูทั้งมวยไทยทั้งซูแนลไหม เว้ยท่านผ่านมาหมดแล้ว เสียแน่แต่ท่านบ่เคยแพ้คะแนนทนตัว แพ้นอกหมดมันเถอะเอาว่ายังไงเอายกอะไรนี่ยกที่3เลยดิครับนี่ ดูเอานั่นนั่นโอ้โห
มึงเจมาโลกสั่งว่าย่างกูเก็บ
พนักท่านว่าเอานั่นนั่นโอ้โหตีคักตีนะเอาหากินเอ้ยเอาว่าแต่ให้กรรมการเฮ้อนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 0 0เยอะ
พนักท่านว่าเอาลองเบิ่งซะแล้วกับท่านปรมาจารย์โอ้ย ตลอดอีแตนท่านกระแลนต่ำห่างมาสีขั้นไหมเนาะภาษายังกับเทพคนโด เอานั่นพ่วนนะเห็นบ่ท่านถือจีบ เอาเป่าปากแล้วเอาท่านพอเยเอานั่นนั่นโอ้ ยเดียงไปเดียงมาแล้วอ๋อ เอานั่นโอ้โหเจอ back kick โอ้ยแต่มวยไทยถือทีเดียวก็จุกดิ back kick นี่นั่น แต่ว่าท่านทนไหมเนาะเอาว่าได้ในกรรมการ เอายุติการชกซ้ำไหนนี่ เอา เฮ้ยท่านสู้ได้อยู่ไหมเนาะ
เอาหลังจากตีกับเทควันโดแล้วเนี่ยพอเย่รู้สึกจังไดเนี่ยพอ
อังกูกะโหสึกว่าเจ้าของแพ้นอกท้องตัวมึงสิให้กูตอบว่าจังไรบักฮานี่แม่วิหากิ่งเอ้ย
สำหรับครั้งนี้เนาะพอเป็นการแพ้เทียที่เท่าไหร่อีพอจำได้บ่
มั่งตอบยากอยู่ฮะแต่มึงอยากให้ตอบง่ายๆมึงต้องถามว่ากูเคยสมัครจักเทียบ่หากิ่ง
โดยปกติธรรมดาแล้วคอยเป็นคนเครียดบ่เป็นแต่ว่าคอยสิเครียด มื้อเช้านี่แม่บักน้อยๆผู้นึงแม่ ย่างถามหาจังได๋จึงมาถามข่อยแม่ ตีกันบ่แหลงพามาโถ เล็กน้อยคู่มือนี่มันคือแต้มแก้มแม่มันเถอะวะ เบิ่งท่าทางอยู่ป.4 ป.5นี่เลยนี่ ตีกันบ่แรงบัดว่าว้ายสันกูเป็นนุ่มเนื้อบักนี่เป็นศพว่านอนอ่านหนังสือพิมพ์กันนอนเห็บพาสวดเท่านั้นเอ้ย ตีให้ท่านเศร้าอยู่ดิเถอะ
สำหรับเด็กน้อยอาที่ไปด่าพ่อใหญ่ไอ้คงเมื่อกี้เนาะ อีพ่อโหเรมันเป็นผู้ไหน มันเป็นลูกตำรวจ มันบ่ย่างไผ เฮ็ดหยังกะบ่ติดคุก อันแล้วตำรวจแมวมันทั้งโรงพัก อาจจะร่วมหัวกัน ปกปิดความผิด ลูกตำรวจอ่ะ มึงไงชิบหายเลยอ่ะตำรวจมีไว้เฮ็ดหยังเอา สั่งปกปิด ความผิดให้ของเองแล้วก็ขี้ข้างเฮ็ดงาน ว่าจับผู้ร้ายสิมาเป็นตำรวจหาสัตว์แตกหยัง ฮะ ว่าอยากอายสายไหมต้องลอกอ่ะครับไอ้ยังกว่ากังจอมพลังบ่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ